สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ศูนย์พระเครื่อง CHAVALIT SIAM AMULET นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพิธีการเปิดศูนย์พระเครื่องแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในศูนย์พระเครื่องนะครับ ก็มีพระอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็
ใครกราบเรียนพระครับชยันโตพี่ใช่ไหมครับ โอเคครับ
นี่นะครับ ทางช่องไม่มีสคริปต์อะไรนะครับ งานลักษณะนี้นะครับ นี่ FC ทางช่องเหมือนกันนะครับแต่นี่ ที่นี่ก็จะมีรูปพระที่ ผ่านการตรวจสอบนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ชวลิตยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ท่านนะครับ นี่เป็น พิทัศน์ที่ตั้งอยู่นี่อยู่ตรงไหนนะของชลบุรี อยู่ตรงไหนของชลบุรีนะ
อยู่ที่ตำบลเสม็ด
ตำบลเสม็ด
ใช่ครับ
หลังสนามกีฬาอะไรนะ
สนามกีฬา
ประจำจังหวัดหรืออำเภอ
จังหวัดครับชลบุรี FC
ชลบุรี FC นะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ผมเจอพระเพิ่งสึกมาเมื่อคืนนี้นะครับ พระพม่านะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในภายด้านหน้านะครับ พิธีกรรม พิธีการนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีการตะเตรียมอะไรเป็นเรื่องราวอย่างชัดเจนนะครับ ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาพอสมควรนะครับ นี่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับพี่ทัศน์กำลัง จะกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ นี่ วันนี้พี่ทัศน์มาในชุดผ้าไทยนะครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับ
นี่นะครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานพอสมควรนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็
บรรยากาศง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีพิธีตีตองอะไรมากๆ
ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับเป็นวันที่ อาจารย์หมอนะครับคุณพ่อชวลิตนะครับท่าน ได้ เขาเรียกตระหนักนะครับในเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับวัตถุโบราณต่างๆนะครับ
นี่นะครับ
ซึ่ง
เป็นแขกที่มานะครับนี่ผมคุยกับทนายหน่อย
วันนี้ท่านก็ได้พูดคุยนะครับ แล้วก็กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ทนายให้คิดนี่หน่อยระหว่างนี้นี่
ซึ่ง
มาร่วมเปิดกับพี่พันธ์ยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็วันนี้ นะครับเป็นวันที่ทาง
ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาของ
อาจารย์เปิดพิพิธภัณฑ์เราก็ต้องมา
คุณพ่อชวลิต
พระของอาจารย์หมอดีตรงไหนครับ
ครับได้ร่วมกันนะครับ
เจ๋งตรงไหน
ทำ
ก็
พิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของ
เจ๋งสุดคือท่านเอาขึ้นมาจาก
คุณพ่อ CHAVALIT นะครับ
ใต้เจดีย์เอง
ก็วันนี้ทางเราก็มีแขกผู้มีเกียรติ
นี่นะครับ
ไม่
ความน่า
นะครับที่เรา
ต้องเถียงกันไม่ต้อง
วัตถุ
ได้รับ
เถียงกัน
พยาน
เชิญนะครับแล้วก็ทางคุณพ่อได้เชิญมานะครับแล้วก็
นี่นะครับ มีหลายคนนะครับที่เอาขึ้นจากกุเจดีย์แต่ไม่ไปเปิดเผยนะครับ
ท่านประธานในพิธีนะครับ
ใช่
ซึ่งเป็นท่าน
แล้วก็ของที่ขุดได้จริงๆอ่ะ
รองผู้ว่านะครับ
ก็คือ
ท่านนายนฤทธิ์
ของอาจารย์หมอนี่เหลืออยู่
นิลาไมวงศ์นะครับ
ในเจดีย์นี่เหลืออยู่จุดสุดท้ายแล้วคือใต้เจดีย์
ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการ
ที่คนคาดไม่ถึง
เปิดป้ายนะครับของ
มันขุดไม่ได้มันอยู่ลึก
ครับ
CHAVALIT SIAM MUSEUM เรานะครับ
ต้องใช้แรงงานหลายคนแล้วขุดกันเป็นสิบสิบ
ครับ
ก็เป็นการไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เข้าสู่
วันอ่ะ เพราะฉะนั้นเลยเหลืออยู่ข้างบนไปหมดแล้ว
ครับ
พิธีการเลยนะครับ ก็ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่านะครับ นายนฤทธิ์นิลาไมวงศ์นะครับ เป็นประธานเปิดแพรกลุ่มป้ายครับ เรียนเชิญครับ ครับเรียนคุณพ่อ CHAVALIT นะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมนะครับ ร่วมเป็นสักขีพยานครับ
ได้หมอ จะมีบอก อ๋อไปยืนได้หมอ นี่นะครับบรรยากาศการเปิด CHAVALIT SIAM MUSEUM นะครับ อยู่ตรงข้ามกับด้านหลังหรือด้านหน้าผมไม่รู้นะครับ สนามกีฬาจังหวัด ชลบุรีนะครับ
เครื่องนี้ผมได้แล้ว 57เดี๋ยวพอดีพระท่านจะ
กำลังรอพระสวดชยันโตอยู่นะครับ ต่อที่ไปนี้ก็อันนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้พระเครื่องอีกแห่งหนึ่งนะครับ ครับ
เอาเลยครับ
นี่นะครับ เป็นการเปิดง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ
ลำดับต่อไปก็ทางคุณพ่อ CHAVALITจันคนาจะมีของที่ระลึกมอบให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับนายนฤทธิ์นะครับ นายนฤทธิ์นิรามไมยวงเรานะครับท่านเป็นผู้ว่าอยู่รองผู้ว่าอยู่ชลบุรี นะครับ ครับ แล้วทาง ท่านรองผู้ว่ามีของที่ระลึกมอบให้กับคุณพ่อ CHAVALIT ด้วยนะครับ ได้เลยครับ ใครรับมอบรับ ของ
นี่นะครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่า นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ครับเป็นอย่างสูงนะครับ
เข้าไปดูแล้วฮะ ภาคส่วน
เนื่องจากท่านจะไปทำภารกิจต่อนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านพูดคุยกับทางเจ้าของ
มาก็ได้วันนี้ ท่านมีแขกมีอะไร เชิญทุกท่าน
ท่านรอง
ครับ
เดี๋ยวมา พบได้ตำรวจ
ได้ อยู่ที่นี่ตลอด
นี่นะครับเป็นความฝันในวัย
ขอบคุณท่านมากนะครับ
80 ของหมอ CHAVALIT นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
นี่นะครับ
มา ทีมผมนิกกี้มา นิกกี้
เอาละค่ะหนึ่ง
เอาเห็น CHAVALIT หน่อยนะครับ
หนึ่งสองสามแชะ
เห็น CHAVALIT หน่อยนะครับ
นี่นะครับก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มาร่วมงานขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
กล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่ง
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ศึกษาพระเครื่องกับอาจารย์ CHAVALIT นะครับ
1 2 3ครับ
สองสาม
มันไม่ได้รีบร้อน
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับพี่นิกกี้พี่ทัศน์ ที่นี่ใช้เทคโนโลยีในการช่วยตรวจสอบด้วยอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับลูกศิษย์ลูกหาอันนี้มาจากบางบัวทองนะครับ แต่ทักทายกันนิดหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา จะคุยกับทนายกฤษณะนะครับถึงการ ในฐานะทนายนะครับที่ทำไมถึงมาที่นี่นะครับ เมื่อกี้พูดคุยไปเรียบร้อยตอนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เพื่อให้การเปิด พิพิธภัณฑ์สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับทนายกฤษนะครับ อ้าว นี่นะครับ นี่ก็เป็นผู้ศึกษาพระกับอาจารย์ชวลิตนะครับ ตรงนี้มีอะไรแสดงบ้างครับหมอ
ตรงนี้ที่แสดงในพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ใช่
ก็มีพระพุทธรูปเทวรูป
ครับ
แล้วก็ พวกศิลาดล
ศิลาดล
ได้แก่พวกชามสังคโลก
ครับ
แล้วก็ที่เป็นในศิลาดลได้แก่พวก
ครับ
หนุมาน
ครับ
แล้วก็มีพระพิฆเนศวรพิฆเนศ
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็มีพวก ซึ่งเป็น ถ้วยโถโอชามตุ๊กตุนตุ๊กตา ที่ขุดได้ในสมัย 2505 2506
ตอนนั้นเขาเปิดโอเพนให้ขุดหรือคนละขุดมีทั้งสองอย่าง
ไม่ มันคนละขุดก่อน
ครับ
แล้วต่อไปก็กรมศิลปากรได้ทำการขุด
ทำไมเป็นอย่างนี้ของการขุดทุกครั้งว่ากรมศิลปากรรู้ที่หลังหรือกรมศิลปากรไม่สนใจของมันเยอะ
ไม่ใช่ของมันเยอะเพราะว่ากรมศิลปากรเนี่ยไม่มีเวลาไปถากถางเพราะมีน้อย หัวหน้าหน่วยนึงเนี่ยอยู่ คุมตั้งหลายที่
อ่า
เพราะฉะนั้นมันมีน้อย
ครับ
แล้วนี่ไปอยู่ในตัวคนเดียว
ครับ
ก็ต้องหาลูกน้องโดยจ้างชาวพื้นบ้านน่ะ
ครับ
มาเป็นลูกไร่ที่มาเป็นลูกน้องเป็นรายวันไปเพราะฉะนั้นการขุดมันก็จึงหายากหน่อย
อ่า ครับ หมอประเด็นหนึ่งพระที่จำนวนมากที่เหลือเนี่ยกรมศิลปากรขาย ให้คนทั่วไปได้บูชาไหม
ไม่จำเป็นไม่ใช่เพราะว่าเขาจะมีส่วนหนึ่งที่จำหน่ายเพื่อบูรณะ
ครับ ส่วนหนึ่งที่เขาเปิดจำหน่ายโอเพนทั่วไปเลย
ใช่ทั่วไปแต่ว่าจำนวนจำกัดเวลาวัน
เวลาวันอย่างเช่นที่ไหนบ้างครับหมอ
อาจจะ ที่สุโขทัย
อ่า
อาจจะแค่อยากภูวัดเขาพนมเพลิงนี่นะ
ครับผม
จำหน่ายแค่3 วัน
3 วัน
แล้วก็วัดพระปราง
ครับ
ศรีสัชนาลัย
ครับ
ก็จำหน่ายแค่3 วัน
ครับ
และอย่างอยุธยาก็จำหน่ายที2 วัน 3 วันเท่านั้นน่ะ
อย่างกับผู้วัดลาดบัวนะเขาบอกว่าขายอยู่ที่ท้องสนามหลวงด้วย อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้พระเยอะ
พระเยอะ
วัดราชบุรณะออกมาเยอะแยะ
ครับ
พระเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาจะให้จำนวน เพื่อให้ประชาชน ได้เอาพระไปบูชากัน
ครับผม
แล้วเอาเงินจำนวนนั้นมาบูรณะ เจ้าสามพระยา
ครับผม
ครับ
อันนี้นะครับคือทำให้พระที่ขุดจากกรุเนี่ยออกมาเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราว
ครับผมไม่ได้ไอ้ที่ขโมยก็เราพูดไม่เราไม่รู้
เอาแล้วมากขโมยเนี่ยถ้าไม่มากมายนักมาถึงกับมากมาย
อ่า
จนกระทั่งเป็นทองคำออกมาเยอะแยะอย่างงี้เขาก็ปล่อยตามเลยตามเลยเพราะว่า
ครับ ของมันเยอะ
ไม่รู้จัก ของมันเยอะ
ครับ
คือเจาะไปตรงไหนเนี่ยมีของอยู่ทุกที่
ครับ
เพราะฉะนั้นของต่างๆที่เขาเก็บไว้บรรพบุรุษเก็บไว้เราเนี่ยเพื่ออนุชนรุ่นหลังจะมา
ครับ
ทำการขุดขึ้นมาเพื่อบูรณะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยชาวบ้านทำเมืองไปเจอขึ้นมามันก็เลยเป็นตัวอย่างก็ขุดทั่วไป ละลานเลยก็ทำให้ของเนี่ยโดนขุดเละละเละละหมดเละลาด
หมอประสบการณ์เคยขุดของหมอตอนไหนบ้างจริงจริงจังๆสักตอนหนึ่ง
ตอนที่ขุดก็นนท์ปี2505
2505ผมยังไม่เกิด <laughs> ไปขุดที่ไหนหมอตอนนั้น
ก็ เริ่มแรกก็ขุดที่ทุ่งเศรษฐีนั่นแหละ
ทุ่งเศรษฐี
ตำบลนครชุม
นะครับ เขาว่าบางส่วนเนี่ยข้าราชการขุดด้วยซ้ำไป
การก็ขุดชาวบ้านก็ขุดนั้นกรมศิลป์ไปเห็นก็ไม่ว่าอะไร เพราะต่างคนต่างขุด
ต่างคนต่างขุด
ต่างคนต่างขุดไปก็ไม่ว่าแต่ว่าไอ้ชาวบ้านขุดนี่มันเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ใช้จอบพวดเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่าถ้าจะขุดอย่างกรมศิลป์นี่ เขาค่อยๆขุดละเอียดขุดทีละอย่าง อิฐหินทุกก้อนมีคุณค่า
นี่นะครับพิพิธภัณฑ์หมอชวลิตนะครับอยู่ตรงข้ามตรงนี้ด้านหลังหรือด้านหน้าครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังสนามกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับชลบุรี
สนามฟุตบอล FC ชลบุรี
ครับนี่นะครับมาเยี่ยมหมอหมอจะมาอยู่ที่นี่ทุก
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์ มาเล่าเรื่องประสบ
มาหาความรู้ได้ครับ มาหาความรู้ได้
มาหาความรู้ได้นะครับ
หาความรู้ได้ครับ
นี่
แต่ไม่จำหน่ายนะครับ
ค่ะ
ไม่จำหน่าย
ไม่จำหน่าย ครับผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นภาพภายบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็มีการจัดแสดงพระที่ผ่านการตรวจสอบ ของทัดเมืองชนนะครับ นี่นะครับทัดเมืองชนก็บอกว่า จะมาประจำอยู่ที่นี่ วันอาทิตย์นะครับใครอยากจะมาตรวจพระแบบ รู้มวลสารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ ทนายกฤษณะนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายใน ผมเจอเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ศึกจากพม่ามานี่นะครับไม่โกนคิ้วเขาบอกอันนี้เป็นการประหยัดนะครับพี่นิกกี้เอาอะไร มาร่วมโชว์
เอา ทรงเครื่องแล้วก็สิงห์หนึ่ง
ครับ
พระนอน พระพิฆเนศ
นี่ เห็นองค์เล็กๆนี้ยกไม่ขึ้นนะครับ
ใครยกขึ้นเอาไปได้เลยครับ ยกไปที่รถได้เลยครับ
ใครยกขึ้นเอาขึ้นรถเลย
ครับ
ยกสองมือได้ไหมหรือ
สองมือเลยครับ
ไอ้จ้ะเอาเจ้าของพระยกให้ดูหน่อยนี่เจ้าของพระ ยกให้ดูหน่อยนี่นี่นี่
ครับเชิญข้างนอกเลยครับ
นี่นะครับ
มือมันลื่น
อ่ะยกไม่ขึ้นเหรอ
ต้องให้คนอื่นยกดีกว่าครับ
ครับผมนี่นะครับ
คุณอาผู้ชายเนี่ยตัวใหญ่
ขออนุญาตนะครับ
ผมขออนุญาตถ่ายรูปให้ท่านด้วย
ได้ครับยินดี
นี่ครับ
เอาองค์นี้เลยได้เห็นภาพทั้งหมด
องค์ไหนฮะองค์นี้ใช่ไหมครับ
นี่
หมายถึงยกถ้ายกขึ้นเนี้ยเหรอครับ
เนี่ยขึ้นรถเอาไปแล้วเลย พี่ถอยรถไว้หน้านี้ได้เลยครับนี่เฮ้ยมีคนจะเสียพระแล้วครับ อ่ะ
ไม่ธรรมดานะหนักจริงนะหนักจริงครับ
ไม่ได้ยึดครับไม่ได้ยึดไว้
ไม่ได้ยึดไว้นะครับ
ถ้าผมจับตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ จะไปเล่นนี่
นี่นะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ปกติพระนี่จะแสดงอยู่ที่ไหนพี่นิกกี้
อยู่ที่ร้านผมนะครับอยู่ที่บ้านภูเก็ตครับ
ที่ไหน ที่ภูเก็ตนะครับถ้าใครอยากไปดูตอนนี้มาดูที่นี่ได้
เป็นวัสดุมาจาก
ครับ
ทอง
ทอง
ทองตะกั่วทองแดง
มีสุ
ครูถ้าไม่ขยับไม่ขึ้นน่าเชื่อครับองค์แค่นี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนี่ ทนายกิจครับเดี๋ยวทนายกิจเดี๋ยวยืนหน่อย นี่ครับทนายกิจ เจอกันหลายครั้งนะครับทนายมองทางนี้นิดหนึ่งท่านไอ้นั้นยืนตรงนั้นน่ะนี่ ทนายพระที่นี่มีความพิเศษตรงไหน
เป็นของแท้ครับ
เอาทำไมกล้าพูดด้วยเต็มปากเลยทนายเป็นเซียนมาจากไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ผมห่อไม่ได้ผมไม่ใช่เซียน แต่ผมรู้ที่ไปที่มาแล้วก็เราวิเคราะห์ตามหลักวิชา
ครับผม
คือพระของอาจารย์หมอที่เป็นพุทธรูปเนี่ยท่านนำขึ้นมาจาก
ครับ
เจดีย์
ครับ
นำขึ้นมาจริงแล้วก็ เป็นของที่
เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์
ไม่อะแกอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมเชื่อ
ครับ
คือคนทุกวันนี้พอไม่รับรู้ประวัติศาสตร์มันขาดตอน
ครับ
ทุกวันนี้ที่เป็นเซียนเซเลบเนี่ยจะไม่รู้จักอาจารย์หมอชวลิต
ครับ
นอกจากที่เซเลบที่ใหญ่จริงๆจะรู้แต่ก็ไม่กล้าพูด
คือ
ก็พูดไปแล้วของที่นี่สวยกว่าพูดทำไม
ครับ นี่นะครับ ทนายมาเห็นทำไปทำคลิปกับหมอชวลิตบ่อยๆไปเอาความรู้อะไรครับ
ผมจะบันทึกประวัติศาสตร์เรื่องพระซุ้มกอ
ครับ
เพราะว่าท่านอาจารย์ชวลิตไปเปิดมาครบทุกกลุ่ม
ครับ
หมายถึงซุ้มกอที่อยู่ใต้ดินนะ
ครับ
ที่อยู่ชั้นใต้ดิน
ครับ
ส่วนพระซุ้มกอที่อยู่ข้างบนนั้น น่าจะเป็นร้อยปีแล้วล่ะถูกนำออกไปต่างหาก
ครับ ครับผม นี่นะครับก็เป็นพระของอาจารย์หมอชวลิต นี่นะครับ
ซึ่งพระที่มีสภาพสวยงามอย่างนี้หาชมได้ยาก และที่เป็นของแท้ด้วย
ทนายกิจช่อง YouTube ของทนายกิจที่ช่องอะไรครับ
เคล็ดวิชาพระสมเด็จครับ
เคล็ดวิชาพระสมเด็จในช่องบอกอะไรบ้างครับ
ก็จะมีตอนนี้จะเป็นสาระเกี่ยวกับเรื่องพระซุ้มกอเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
นี่นะครับทนายกิจก็มีช่อง YouTube นะครับถ้าใครอยาก เรียนรู้พระแบบนักกฎหมาย
เรียนรู้แบบถูกต้องดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ในเชิงวิชาการ
อาจารย์หมออันนี้ยืนนี่ยืนนี่เนี่ย
นักกฎหมายไม่รู้เรื่องพระหรอกคุณ
เดี๋ยวก่อน เราใช้หลักกฎหมายไปศึกษาพระยังไงครับทนายกิจ
ไม่ ผมไม่ได้ใช้หลักกฎหมายในการศึกษาพระแต่การเรียนรู้กฎหมายเนี่ยก็เหมือนการศึกษาวิชาอื่นๆจะมีวิธีในการศึกษาวิธีในการค้นหาความจริง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันร่วมกันของศาสตร์ทุกศาสตร์
ครับ
ถ้าเรามีวิธีการค้นหาความจริงที่ดี เราก็ก้าวหน้าในศาสตร์ที่เราสนใจได้
ครับ
ต้องอ่านนะครับอ่านเยอะๆ
ครับ
ศึกษาเยอะๆอย่างนี้สิ
นี่นะ
อิทธิบาทสี่
ครับ
นั่นหลักสากลในการศึกษาศาสตร์ทุกอย่าง
ครับ
ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ มันก็ไม่สำเร็จ
ครับผม นี่นะครับเป็นความตั้งใจของทนายกิจนะครับวันนี้ทนายกิจก็แวะเวียนมาเยี่ยมหรือแวะเวียนไปหา อาจารย์หมอชวลิตเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ทัศน์อีกนิดนึง จะมาจับพลังดูนะครับว่าพระองค์นี้มีพุทธคุณไหมนี่เฮ้ยที่เห็นอยู่นี่มันแสดงผลยังไงครับ
ที่แสดงผลก็คือเป็นพลังจักรวาลหยินหยางที่เราเช็คคือพระองค์นี้นะ มีพลังจริงนะพลังพุทธคุณสูงมาก
ครับ
และเป็นพิธี ในความเข้าใจของผมเป็นพิธีดีครับพิธีหลวงพิธีที่ องค์ครูบาอาจารย์องค์เทวดาอยู่เยอะ
ครับผม
ในพิธีนั้น
นี่นะครับ
นะครับ แล้วก็วัตถุ
ไปเลื่อนไปอีกองค์หนึ่งพี่
ครับ
นี่นะครับเป็นศาสตร์แห่งความเชื่ออีกสายหนึ่งนะครับ
แล้วองค์นี้เป็นไงครับ
แรงครับ
นี่นะ
หมายถึงว่ามี
วัตถุมงคลวัตถุนี้ก็คือทองนะฮะผมเข้าใจว่านะ อันนี้เป็นผมไม่ได้ทำนะไม่ได้เครื่องจักรไม่ได้อะไรนะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะไปที่ไม่ใช่ทองหน่อยพี่ นี่เอาไปเนื้อดินเลยดีกว่า นี่
นะครับ
อันนี้ มีอะไรไหมนี่ เจ้าของพระยืนยิ้มแฉ่งอยู่นี่นะครับ แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับ
องค์เวทครับองค์เวทครับมีครับ
ครับผม
มีพลังจักรวาลนะครับ
ครับ นี่นะครับ
ไปบ้านเลย
นี่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ทัศน์หน่อยพี่ทัศน์คุยอีกทีหนึ่งเมื่อกี้คลิปแล้วปล่อยไปแล้วครับ พี่ทัศน์ ตรงนี้เราตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ตรงนี้เราตรวจสอบ
คุณนี่
ในเรื่องของทาง
รู้จักวันแรกเนี่ยแหกตาผมแล้วนะ
วัตถุธาตุนะครับ
พี่เข้าไปชิดหน่อย
เราตรวจสอบทางวัตถุธาตุนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราได้มีเครื่องจริงๆเรานำเข้ามาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้ ก็มี คือเขาเรียกเปิดหูเปิดตา
ครับ
ได้เปิดหูเปิดตากันแล้วก็ผู้ที่ได้ศึกษาในเชิงอนุรักษ์นะครับได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ศึกษาด้วยแนววิทยาศาสตร์
ครับ พี่ทัศน์แต่ก่อนนู้นเนี่ยใครเห็นเทวรูปแบบนี้อาจจะคิดว่าเป็นของปลอมเลียนแบบแต่เดี๋ยวนี้ตรวจสอบเจอแล้ว
ใช่ครับ เจอแล้ว
สูตรของโลหะในแต่ละช่วงปีนี้มันชัดเจนไหมพี่ทัศน์
ชัดเจนครับ
คือสมมติว่าผมซื้อเครื่องแบบพี่ทัศน์ไปแล้วไปปลอมโลหะทำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่นะครับถ้าใครมีเทวรูปมีอะไรนะครับเขาจะคนปลอมเขา
คือผมบอกได้อย่างยิ่งถ้าเป็นโลหะเนี่ยถ้าคุณจะปลอมเนี่ย
พี่เชิญทางนี้หน่อย
คุณต้องใช้เวลาอีก100 ปีขึ้นไปนะครับเพราะ เทคโนโลยีตรวจจับค่าออกไซด์
ครับ ครับ
คุณจะหนีออกไซด์ตัวนั้นไม่ได้เลย
ครับผม
คือเตือนคนที่จะทำปลอมไอ้ขายก็ขายเป็นของใหม่ไปครับ
คือถ้าบอกว่าเป็นของ ทำเก่าให้ดูเก่าย้อนยุคได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นของเก่าเลยนี่ไม่ได้แล้ว
ได้ ไม่ได้ครับ
นี่นะครับเทคใคร
ด้วยพุทธศิลป์บางอย่าง
ครับผม
เขาซ่อนไว้เนี่ย
ครับ
คุณอาจจะไม่รู้ลึกขนาดนั้น
ครับผม
แต่ถ้าคุณคิดจะปลอม แล้วไปขายในราคาที่สูงๆเนี่ยอันตรายผมเตือนเลยครับอันตราย
ครับ ครับผม ทำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับ
พวกกลุ่มเทวรูปที่ทำปลอมกันเอาไปฝังดินอะไรนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
นี่นะครับ
คืออย่างเนื้อโลหะเนี่ยถ้าคุณจะปลอมคุณก็ต้องไปทำใช้เคมีกัด
พี่ทัศน์
เคลือบ
ค่าตรวจ ถ้าเป็นเทวรูปนี้องค์เท่าไหร่ หรืออยู่ที่ตามจุด
ตามจุดครับ ย้ายจุดหนึ่งถ้าสำหรับตรวจกับอาจารย์ทัศน์500 แต่ถ้าต่อจุดแต่ถ้าเข้ามาในสถาบันเนี่ย
ต่อจุด
ครั้งหนึ่ง 3,000 บาท
ถ้ามาตรวจที่นี่ 3,000
มีใบรับรองด้วย
อ๋อตรวจเพื่ออะไรรับรองที่นี่
ครับมีอาจารย์ หมอชวลิตเป็นผู้ลงนาม
ครับผม
คือเราเป็นสมาร์ทการ์ดนะครับ
ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวนี้การตรวจสอบพระนะครับต้องบอกผลทางวิทยาศาสตร์
ต้องมีครับเพราะ
ครับ
คุณตาเทพดูสิขนาดท่านหมอนะอาจารย์หมอชวลิตท่านยังสุขใจแล้วท่านก็ใช้
ไม่ใช่เรียกแก่กะโหลกกะลา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่ ท่านทันสมัยมากครับท่านรับรู้
ครับผม เฮ้ย พี่ทัศน์ตอนที่ไปหาหมอชาวลิตแรกๆเลยเนี่ยทำไมท่านถึงรับตัวนี้เลยหรือท่านเป็นมีพื้นฐานเป็นหมอ
คือ ท่านจริงๆท่านเรียนรู้วิทยาศาสตร์มาก่อนหน้านี้แล้วที่ท่านเคยเล่าว่าท่านรู้จักกับมิสเตอร์แรฟฟอร์ด
อ่า อ่า
ซึ่งก็นำเทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบแต่อาจจะเป็นตัวที่
ล้าหลังหน่อย
ล้าหลัง
ครับ
แต่ ท่านไม่ได้มาบอกใคร
ครับ
แต่ตอนนี้ท่านได้เล่าแล้วเราก็อ๋อท่านได้เล่นศึกษาควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์มานานแล้ว
นี่นะครับ ทำให้คน ยุติปัญหาข้อโต้แย้งเก๊หรือแท้
ถูกต้องครับ
เฮ้ยพี่ทัศน์พูดถึงนิดนึงบางคนเอาไปตรวจแต่อ่านค่าไม่ได้เสียเปล่า
เดี๋ยวเปล่าครับ
หลายคนไปบอกว่าฉันตรวจเครื่องวิทยาศาสตร์นะครับคุณต้องแปลค่าในนั้น ต้องแปลความหมายในนั้นให้ได้นะครับ
คือผมบอกว่า ถึงจะมีเครื่องนะครับ
ครับ
ถ้าคุณยังไม่ได้ศึกษาหน้าพระให้ถ่องแท้ด้วย
ครับ
มันยากครับที่คุณจะฟันธง
ครับผม
เพราะสิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องเกิดจากการตรวจเทียบพระเป็นจำนวนมากนะครับ
ขอบคุณพี่ทัศน์ครับตรงนี้อยู่ที่ไหนของเมืองชลนะครับไหนฐานะพี่
ตรงนี้อยู่ที่ตำบลเสม็ด
ครับ
อำเภอเมืองนะครับ
ปักหมุดมาอะไรที่อะไร
ที่ อันนี้เลยครับปักหมุดมาที่สนามฟุตบอลชลบุรี FC ครับ
ครับสำหรับ
ก็จะอยู่ข้างๆเลยครับ
ครับ ก็อยู่ใกล้ข้างเลยนะครับพี่ทัศน์ก็จะมาประจำที่นี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับแล้วก็เดี๋ยวเพจก็จะออกตามหลังนะครับเพจแล้วก็พวกการประชาสัมพันธ์ต่างๆครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ ครับผมขอบ คุณพี่ทัศน์ครับ ครับสวัสดีครับ